สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม REM นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าความสูงค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้ที่นำมาค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ sokkia ค่ะ รุ่น Set สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราทำการกดเข้าที่เมนูค่ะ ค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะทำการกดไปที่โปรแกรม REM นะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างใส่ค่าความสูงของตัวเป้าก่อนนะคะ ให้กดเข้าที่โปรแกรม Coordinate ค่ะ ค่ะ จากนั้นเลือก เอส ที เอ็น Orientation ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราเลือกนะคะ เอส ที เอ็น Coordinate ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่ ที จี ที ดอท เอช นะคะ ให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ กดที่ Edit ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกด Enter ค่ะ แล้วทำการกดโอเคนะคะ ค่ะ แล้วกดที่ อี เอส ซี นะคะ ออกมาค่ะ ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนลงมาที่โปรแกรม REM ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราทำการกด Enter ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการกด Stop นะคะ ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปที่เป้าปริซึมค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด โอ บี เอส ค่ะ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กล้องก็จะคำนวณเป็นค่าระยะทางออกมาให้เราค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำการหาค่าความสูงของเพดานนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ เอฟ สอง นะคะ REM ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ที ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์นะคะ ขึ้นไปยันเพดานนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ค่าความสูงของเพดานแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการกด stop นะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ค่าความสูงของเพดานนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้าสองห้า เมตรค่ะ ให้เราดูที่ค่า เอช ที นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการหาค่าความสูงในโปรแกรม REM เบื้องต้นค่ะ
sokkia Set สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ หนึ่งชุดค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะคะ ใน หก เดือนค่ะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ